สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักตะกร้อทุกคนนะครับ วันนี้จะมีข่าวมาประกาศนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ สถานที่ซ้อมตะกร้อ ช่วงนี้ไวรัสระบาดนะครับ ขอปิดสนามซ้อมนะครับ ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนกว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 จะดีขึ้นนะครับ คลิปก็จะ อาจจะไม่ค่อยได้ลงนะครับ หรือไม่ได้ลงเลยนะครับ ก็ แจ้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามอยู่ในช่องตะกร้ออินดี้เป้ ศ.ก. นะครับ รอสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ สถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่เราจะกลับมา ทำคลิปอีกครั้งนะครับ ครับบรรยากาศ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็มีคนมานะครับ
เครื่องมันตัดแล้วเอารถยกมัน
เดี๋ยววันนี้จะทำคลิป ส่งท้ายไว้ให้ดูนะครับ เพื่อนๆรอติดตามกันนะครับ ก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม ส่วนรวมนะครับ เราก็ต้องหยุดซ้อมกันกักตัว อยู่ที่บ้านนะครับ มีเวลา สถานการณ์ดีขึ้นเราจะกลับมาซ้อมใหม่นะครับ วันนี้ก็มี น้องแพ็คน้องแมนนะครับ วิทูลดากต้นมานะครับ
นี่คืออะไรการอำลา
ปิดสนามวันนี้นะครับ น้องแมนปิดสนามไปซ้อมไหนครับ
ไม่รู้ครับ
ซ้อมในที่นอนนะครับ ครับ ปิดสนามนะครับ แล้ววันนี้จะทำคลิป สักคลิปนะครับให้ดูนะครับ ทำคลิปน้องแพ็กกับน้องแมน เก็บไว้ ลงให้ดูคลายเครียดนะครับ โอเคนะครับ
นี่ไม่มีใครมาไล่เราแล้ว
ไว้เจอกันนะครับโอเคครับผม